เรืออากาศตรียงยศมนเพชรนะ เกษียณมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีตอนนี้ก็อายุแปดสิบกว่าปีค่ะ
แปดแปด แปดสิบห้าแปดสิบหก
เดี๋ยวนะคะได้ข่าวว่าคุณลุงเป็น
นะ
นักแสดงด้วย
นะ แสดง
ค่ะ
หลายหลาย หลายเรื่องนะ
หลายหลายเรื่องนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเรื่อง
พระนเรศวร
พระนเรศวรอ๋อแล้วคุณลุงมีปัญหาสุขภาพด้านไหนคะ
เป็นเจ้าเมืองคลัง มี มีครับมีไอ้เรื่องหัวเข่าเนี่ยสำคัญนะ
อ่า
เวลา
เป็นยังไงคะ
เดินนี่
ค่ะ
มัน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 ปวดนะ
มันปวดเวลาเดินมันปวด
มันปวดแล้วก็ ปวดแล้วก็
ค่ะ
ขัด
รู้สึกขัด
แล้วก็ ทรงตัวการทรงตัวไม่ ไม่ดี
ค่ะ
ชนอะไรนิดมันมันก็จะล้ม
อ่า
แล้วก็เสียงกระดังก็แกกขึ้นขึ้น
ฮะ เสียงดังก๊อกแก๊กด้วยค่ะ
ขึ้นกระไดลงกระไดก็ลำบาก
อ๋อค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เอารักษาแบบ ใส่สนับเข่ามั่งเวลาเราไปถ่ายหนังเราก็
อ๋อ ใส่สนับเข่าตัวนี้
มี มี มีตัวนี้ใส่สนับเข่า
อืม ค่ะ
ใส่
ใส่ตัวนี้อยู่อ๋อ
ใส่ตัวนี้
ค่ะ
ใส่รัด
ใช้วิธีรัดเอาแล้วก็ไปถ่าย
ใส่วิธีรัดเวลา
ถ่าย
ใส่
อืมค่ะ
รัดสะโพกเวลาล้มเวลาอะไรต่ออะไรก็
ค่ะ
ให้ช่วยได้แต่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วทำไมไม่ได้ใช้ล่ะคะ
ก็
มาเจอตอนนี้ทานอะไรคะถึงดีขึ้นไม่ต้องใช้แล้ว
มามาจะ มา มา มาทานมาทาน
ตัวนี้
ตัวนี้ฮะ
อ๋อค่ะ
ก็ มาทานตัวนี้ได้ประมาณสักเกือบสองเดือนฮะ
อ่า
เออ
ตอนตอนทานกล่องแรกรู้สึกยังไงคะ
รู้รู้สึกว่าเออมันการมูฟการ การเดินการอะไร ไม่ไม่ เรียกว่า มีการที่ปวดนะไม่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 ปวดนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ การเอ่อเคลื่อนไหว
ค่ะเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นอ่า
เดิน เดินเดินได้ก่อนที่ต้องต้องใส่สนับเข่าแล้วก็มีไม้เท้า
ค่ะ อ๋อ
ต้องเดินได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินได้เดินเดินได้
เดี๋ยวนี้เดินได้เลยอ๋อลุกได้สบายเลยอืม
เดินได้เดินเดินได้
มีความสุขแล้วทานต่อเนื่องไปแบบดีขึ้นเนี่ยทานต่อเนื่องไปนานแค่ไหนคะ
ประมาณเข้าเดือนที่สองแล้ว
เข้าเดือนที่สองนะคะก็ดีขึ้นมาก
แต่รู้รู้มารู้ผลประมาณ ทานได้ประมาณสิบวันปกติ ตื่นเช้ามาเนี่ย
ค่ะ
ลุกไม่ไหว มันจะแข็งมันจะไม่มีไม่มี
ไม่มีแรงแต่ก่อนพอกินไปได้สองอาทิตย์นี้เช้าลุกขึ้นได้ดีเลยอ๋อค่ะแล้วตอนนี้ก็ยังทานต่อเนื่องอยู่เพื่อฟื้นฟู
ไม่มีแรง ครับครับ ครับครับ ครับครับครับผมยัง
อ่าค่ะ
ยังทานต่อเนื่อง
ทานต่อเนื่องตัวนี้ดีมากๆเลยถ้าสมมุติว่าคุณลุงให้ให้ผลิตภัณฑ์ให้คะแนนตัวนี้ค่ะ
ผมให้เต็มร้อยเลย
โอ้ให้เต็มร้อยเลยนะคะเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ให้เต็มร้อยเพราะ ผมทาน มาหลายหลาย
ทานมาหลายหลายขนาดตัวนี้ก็คือไม่ต้องใช้สนับเข่าแล้วไม่ต้องใช้
หลายขนาดแล้ว แล้วไม่ใช่นะ
walker แล้วไม่ต้องใช้ไม้เท้าอ๋อนะคะ
มันต้อง ไป ไปโรงพยาบาลผมไปคนเดียวผมขึ้นกระได ขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสองก็
ขึ้นได้สบายเลยสมัยก่อนต้องมีคนพาไปตอนนี้ไปคนเดียวได้แล้ว
ตายขึ้นได้สบาย ไปคนเดียวเจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบาก ต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ ค่ะ
กิน ตัวนี้
ตัวนี้
และตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
อ๋อทิ้งไม้เท้าได้เลย
<laughs> ทิ้งไม้เท้าเลย
ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุนโดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา